สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนนะจ้าวันนี้กะ มากินข้าวเนาะเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเช้ากับบ่ปานนั่นละสวยแน่แหละเพราะว่าพากันมาแต่ป่อนบัตร อันนี้คืองานเมื่อคืนนี่กำลังเก็บโต๊ะเก็บตังค์เมี่ยนพี่น้องถ้วยบ่วงก็ยังอายุอายะอยู่ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง
แม่นอันนี้เขามีจะจับอันนี้เขาจะจับอันนี้
นี่ก็คืออาหาร ที่เรากินมื้อนี้น้ำปลาแล้วก็น้ำแม่เท่าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่
สบายดีพี่
สบายด
สบายด
น้อง
น้อง
ีพี่น้องกินข้าวป
ี กินข้าวเดุ้ อ
น
อันนี้ป้าของอ้นเด้อพี่น้องเด้อแม่เท่าอันนี้ก็แม่เท่า
กินข้าวปุ้นเด้อ
ป้าของอ้นอันนี้นะ
ป้าดอน แล้วก็ป้า
กินข้าว
กระเทิงมาไหนกระเทิง
แม่เจ้าของงาน
แม่เจะของงาน
แม่เจ้าสาวพี่น้อง
เฮ้ยเขาจะได้เงินค่าน้ำสี่แสนเท่าไหร่เด็ก
โอ้
จะไปเรียนนี้เลย
จังไหนจังมาเอาลูกโตและตูดมาพี่แตงเบิ่งลานเต็ม
มันสูบได้เนาะเอ้า
กระเดียวกระเดียวกูดิแพงกระดอก
มากินข้าวกับตำมะฮุ่งไก่ตุ๋นนะพี่น้องเด้อไก่ตุ๋น
เอาแล้วเนาะเขาบอกว่าใส่
รวม
กาแฟนม
มัน
เอาแล้ว กาแฟนมเด้อ
นี่เลย กาแฟนมนำ
กินเด้อ
แห้งอ้วนกินข้าวกับกาแฟนมเนาะ
โอ้ยกูบ่กินดอกจอยกระดอกกูบ่กินดอกจอยกระดอกเดี๋ยวแล้วตำบ่ใส่น้ำตาล
กิน หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างห้าโมงครบห้าโมงเลยเด้อมันฮอดมือแรงฮอดอยู่สิบโมง
เฮ้ย
เอาเมียนหมดเลยเด้อ
อย่า
คะแนนตัวใดพอใส่ได้แล้วสิเอาใส่คะแนนพักตัวใดแน่เขาสิเก็บเมื่อบ้านให้หมดเมื่อกระเป็ดกระไก่บ่
อย่าอย่า อย่าดมเบิ่งตัวใดมัน
คือน้ำสลัดนะเฮ็ดอะไร ในหม้อค่ะ
น้ำจะมา
อืม
มันยังบ่ได้บูดปลาแล้ว
แล้วถ้าป้านะสิเมียนแต่หมดนี้ได้ซะ
อืม
ป้าเมื่อคืนเราก็จะกินอยู่นั่นแต่เรากินบ่ได้เก็บแขวเก็บแขว
เป็นหยัง
แซ่บคือเพียงนี่
นำกับเพื่อนเนี่ยแซ่บ
โอ้ไม่แต่แนวแซ่บของกินคือไง
เชื่ออยู่ว่าแซ่บน้ำสลาก็เชื่อได้ก็กินแต่นั้นหมดสองจานสามจานเมื่อคืน
กระปุ่นกับว่ามาแซ่บ
มึงจะบอกคันเอ้ยช่วงมึงเฮ็ดละอยู่ใส่ก็ได้กูก็สิยอมให้มันออกเอาเสื้อไอ้น้อยมันตุ้มสิ
บ่
เดี๋ยวนอนจะปุ๊บ
ลูกกู เสือลูกอย่ากวน
ๆป้าเพิ่นยังบ่ให้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เมื่อมื้ออื่นลำดนน่ะ
อยู่ซอยเวียกก่อน
อยู่ซอยเวียกซอยงานก็เวียกยังบ่แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวกินตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเลย
ไม่เท่าไม่แม่ของเขา
เขาปง
มีปานกันสุเจ้า
หาวง
เฒ่าพาวง
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยเห็น
บ่เห็นตั้งแต่ซอยปีแล้วเฮา
โอ้ร้านเฮ็ดร้านเฮ็ดแบบนี้ก็จังรู้จัก
เจ้าก็ติดตามเฮาเห็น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 ยังน้อยๆเนาะ
เอ
เนาะ
งาม
น้อยจำจำลูกตาลตีนาน
อืม
อันตูนอันอันอันตูนนะบัด
เจ็บแขวซะแล้วกินยากนะ
ข้าว
โอ้ยมันยังคลายเนี่ยถ้าแขว
ข้าวลูกนาง ข้าวลูกนาง
กินยากับเอาเอา
มันบอกให้มันนี่เผื่อมันได้ลูกสาว
เดี๋ยวลูก
เออจังหวะ
อืม
คืออีโอนแล้วก็อีออยแล้วก็แล้ว
ได้ร้านน้อย
ให้นานนะลูกนะ
ยังก็ บักทูนโอ้ยน้อยนะ
เฮ้ยว้าวยังบักเม่นบักมันอยู่ลูกเขา
อืม
บางเมนบางมันมันก็พูดกับพูน
บ่ได้
เราจะพี่ล่ะ
เอออยู่พี่
มันบางเมนเนาะ
เกิดจะพี่มด
ว่าไป
แต่ไปใหญ่อยู่พุ่น
แต่ไปใหญ่อยู่พุ่น
บักเหม็นบักมันเขาก็ยังมีเขาหูได้
แล้วอันนั้นในสูงต้นมันอยู่ซื่อดินี่
เอาเอาเว่าลูกฮีดฮีดบัดแกนแต่
อยู่บัวละพา
แต่สัตว์
เอาเมียอยู่บัวละพา
อืม
นางกูสิกินตำ
มันไม่เป็นชื่อลูกมันไปหาคุดเอาชื่อลูกฉันอยู่ป่าเลยจำได้ว่าผมมา
โอ้ย ลูกเบาอู้เป็นแห้งขากแล้ววะกระติบกระแต
อืม
ยังแม่นเพียง
ก็ต้อง
กระต้องอึดจือกระดอกกระติบกระแตปะกระต้อง
อันนี้ลูกอีไหม ลูกอีไหมแบบกระตูนน่ะปลาขายโต๊ะแต่ละปีมันปลาขายโต๊ะอีไหมมันก็เป็นลูกสาวแล้วมันเอาโผโผแล้วได้ลูกได้ลูกอีไหมน่ะได้ลูกพอมากเลยเชื่อเจ็บบักโต๊ะจะโตนขายโต๊ะขายโต๊ะมัดเขานะอันนี้ลูกมากยากกลาง
ลูกหลายบอก ลูกหลายแล้วใส่ซื้อแบบนั้น
เออแล้วเชื่อซื้ออีตาตูนนั่นไปขายโต๊ะมันได้ซื้อเสียบักโต๊ะมันนี้ถึงมาแบบ
กินตำมะคุงพี่น้อง
ครับชื่อ
กับจิ้นงัวเผาแซ่บแซ่บ
วันนี้บัด
เขาเออโง่ชิ้นสด
จิ้นสดๆเด้อ
บัดถือผ้าให้ได้บัดนี้ได้ถือผ้าเลยกะแต่แดงที่บ้านคนที่บ้านบ้านดงกระป่าไปอยู่ที่เรื่องหกหมอฮะมาลักห้า
ตื่นละคนนอนตื่นละ กินข้าวเด้อ
ลักห้ากินงูเขาอยู่ในหกหมอฮะบัดนี้มาได้ได้น้องบักโดนแหละเชื่อชื่อเจ๊แดะข้ามันไม่ได้ชื่อในนั้นก็ชื่อชื่อในไหน
ไม่จิ้มแควอยู่ใส่เด้อมันเข้าแควค่อยก่อนแล้วนี่
กินจีนแล้วนั่นน่ะ
อืม
มันขาดบางดึงเหรอเอ้ย
กินไข่ก่อนไม่ลงจะไม่ลงไกลพอ
นั่นแหละเองก็
เอาเอ็นหน้าไปเรื่องมันมากินข้าว
เขาเมียนเคิง
มันเกิดครับเรื่อยเนาะ
กินไข่ ไข่ต้ม
ต้ม
ข้าวเพนม
ขอบคุณ
เอาไปหมดแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปสิรอดเฮา
ตอนนั้นทำบ่ได้เฮิงได้คนเดียวหนึ่ง
เออมันยากเลยมันเรียกคิวเรียกเข้าอย่างเด็กมันไปปล่อยแล้วก็แล้วมาแล้ว
มึงปล่อยมันสิ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเนี่ยเฮา
นี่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 
อืม
เอาไปถามบ่
บ่
ถ้าทำมีใบหนึ่งอยู่ยืนที่อยู่ได้ใช้ใบยืนที่อยู่เจ้าก็ถามเขาก็เอายืนใบยืนที่อยู่ให้เขา
มึงพ่อโทษนะ
พอเอาไม้เวกบัตรให้
เขาโทรมามามาหาเขาอยู่เพื่อนสาวเรา
ช่วงกูมาน่ะมันกำลังเดินคิ้วไปก็จะไปตอนนั้น
ตอนเช้า
อืม
มันเรียกพยาแล้วมันหมดแล้ว
เออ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 กูจะเอาน้ำตำมึงหยอดใส่ป้าน่ะ
มันจะปะมันจะพอแล้วอยู่แล้ว
แต่มันหายนะเว้ย
เดี๋ยวเอาย่านอยู่ยายจะพาได้ฟันอยู่เขามาเป็นเป็นเป็นบ้าอะไรแบบนี้นะเอาน้ำมาหุ้มสตาลาบ้าเนาะ
เฮ้ยแต่ใครกลัวจุ่มลงน้ำหมอหมอน้ำมันแล้ววะ
อืมแล้ว
เอาอีลาลูกมันจังโคตรข้านไปจุ่มน้ำหอนเดี๋ยวว่ามือมันจะได้คุนี่
แล้วคุก
มาแล้วคุกกันน่ะ
คุกโกงท่านนะ
คุกกองท่านคุกกองท่านเนาะ
คุกกองผ่านได้น่ะ
มันมัน
มือมันติดแบบนี้เลยติดแบบนี้
มันได้ลูกบ่
บ่แล้วก็
เลย
เออปั่นแล้ว
ตัวอีลานั่น
มันน้อยเนาะ
ยางจุจุจุจีน่ะ
ลูกหลานอืมกำลังดื้อเลย
เออมาข้าน
กำลังดื้อเลยดื้อดื้องาน
ข้านไปข้านกองท่านแม้เขาท่านบอกปฏิเล็ก
กินได้ไข่อย่างเงี้ยมันบูดกันมันเป็นยัง
ท่านท่าน คุณท่าน
ท่าน
กินข้าวอีละ
จะได้กินในนี้เสียมือมาอย่างก็อย่างงามฮัลโหล
เอาเลย
เอากูซื้อที่ร้อยสู่อันยืนนี่กูก็จะได้อยุแก้หาเป๊ะเวลากูจะถ่ายวิดีโอ
ลูก
คัน
ตลาด
ซื้อเอาอุ้ยเพียงตลาด
เขาเริ่มแพงนะ
แสนปลาย
โอ้กูไม่ได้ซื้อแล้ววันนั้นเถอะ
กูเอ็ดเอา
ให้บ่เป็นเอาให้เอา
แล้วลูกลูกว่าหรอ
ใครผู้ว่าต่างประเทศมาฝากมาให้บริเวณแล้วบริถ่ายแล้ววิดีโอก็ได้ กูแก้มาหาตังค์อันนั้นมันนั้นอิงเอา
เออ
เอ็ดหยังก็บ่อยากลงทุนนี่ยอม
ลงทุนมันแหละบัตรเติมเงินอีกมันสิบพัน
ก็สิอันนางดาวคือบ่เห็นเนาะ
ไม่เรื่องจ้า
เรื่องจำพวก
เอาเรื่องมาไปดูจานค่อยบ่งมาฮะ
คนละคน
ปุ้ย
เออ ปุ้ย
เออมาหันปุ้ย
จ้าเราคนละคนมันก็ละ
เออ
ดาวให้มันบ่สม
พวกไปอยู่ใจดิพวก
มันงามคือดาราไทยนี่
อืม
อีดาวน่ะ
อืม
ความว่างาม
งามมั้ยตอนยังน้อยก็ยังงาม
งามคือแม่มันแม่มันงาม
โอ้ยหลานป้าคืองามแต่เด็กงามแต่เนี่ยป้าเขาอะ
อืม
กันจะหัวยุ่มเลย
เขาจะว่างามคือประเทิงมันประเงินบ่ค่อยงามคือประเงินนั่นเด้จ้ะ
เขา
ประเงินว่านั่งร้านนี่งามคือป้าเด้อประเงินเด้อประเงินเด้อว่ะเออตัวเองว่างามคือประเงินในใจเอ้ยว่าว้าว
จังแหคือกระเทิงกับอันกับเงินเป็นจังคล้ายๆเดียวนะ
เพิ่ม
มันต้องหมักเนาะผักอันนี้เนาะ
อันผู้งามกับปลาเทิงผู้งามคือปลาเทิงกับผู้งามคือ
มันแซ่บได้ตังโอ
ปลาเงินน่ะ
เออฮู้อยู่เสร็จ
คล้ายๆเดียวนะ
กินนั่น
ไอ้เนี่ยไหน
ตำมันมังง
งามคือประเทิงใครนะประเทิงมีเสน่ห์ได้
มีเสน่ห์นะมีพรสวรรค์เว้าได้
อืม
งามขึ้นไป
เขาว่าอีบักแม่เป็น มึงคือเฒ่าไปเสี่ยว เอ้า มึงก็ดีใจนำกูนะแมเอาคือให้กูดีใจนะมึงมึงเฒ่าแหละโอ้เพื่อสิเฒ่านี่บ่ได้ง่ายเด้ออายุบ่หลายบ่ได้ได้เฒ่า
น่ะ มันบอกอีที่ว่าว่าวานวานนี่วะบ่ทันบ่เท่าจังเทื่อเออก็กูบ่ได้ขึ้นว่าอยากเฒ่าสิ
ว่าเด็กน้อยบาง
มายังได้ก็คือเก่าอยู่มาได้ก็สามเก่าอยู่เอ้ยเท่าเด้อโอ
เด็กน้อยบางคนน่ะ ตายก่อน
ไปเห็นบางคนไปเท่าเมื่อไหร่มึงผู้ได้ก็เป็นตะ
บ่ทันได้เฒ่า
พากันลมกันพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง ลาผัด
เว้ากัน
มายังได้ปัดเปิ้นเวินอยู่นะเออ
อืม พี่น้องมาพบกันก็เว้าร่วมกัน
เห็นบ่
มาพบมาพ้อกันดนๆหลายปีเห็นกันเทื่อหนึ่งสามสี่ปีสองปีเห็นกันเทื่อหนึ่ง
จนนางอ้นใหญ่
เป็นใหญ่เป็นสาวอ้นก็ได้
แต่เป็นเด็กน้อย
จึง ได้เห็นแม่เฒ่าเห็นป้า
แต่สี่ห้าปี แต่อายุสี่ห้าปี
ข้อยก็จนเฒ่า
ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทีมงานแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ต้องมาจีบพอแอนด้วยจ้า
ข่าวเด้ อ
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม